สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะคะ ในรายการ The Music Plus Music Therapy Series ค่ะ
ก็จะมาต่อกันจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราพูดถึงเรื่องดนตรีบำบัดสำหรับกลุ่มเด็กวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานนะครับ ครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องความเครียด วันนี้เราคุยกันเรื่องหัวข้อที่เฉพาะมากขึ้นนะครับ เรียกว่าความกังวลนะครับ
ความกังวลจริงๆมันคืออะไรคะ อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบาย
มันดูแตกต่างกันนะครับจากความเครียดนะครับ ความกังวลเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่ามีความคล้ายกันคือเป็นความไม่สบายใจไม่สบายกายนะครับ แต่ว่าความกังวลเกี่ยวข้องกันกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะครับ ซึ่งเนื้อหาของสิ่งที่เรากังวลเนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแล้วเราก็รู้สึกคิดเหมือนคิดล่วงหน้าไปก่อน ซึ่งมันอาจจะกำลังจะเกิด นะหรือว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะครับ แต่เราใช้พลังงานใช้เวลาในการคิดคำนึงของถึงสิ่งนั้นน่ะไปแล้วนะครับ บางครั้งเป็นหลายชั่วโมง บางครั้งเป็นวัน และบางครั้งคิดวนเวียนอยู่เป็นสัปดาห์นะครับ ซึ่งอาจจะต้องบอกว่าเป็นกระบวนการทำงานหนึ่งของสมองนะครับ เราเรียกสมองส่วนนี้ว่าสมองส่วนอะมิกดาลานะครับ ซึ่งสมองส่วนอะมิกดาลาเนี่ยมักจะทำงานโดยการตีความเพื่อปกป้องร่างกายเราไว้ก่อน คิดไว้ก่อนนะ มันไม่เกิดขึ้นจริงแล้วร่างกายเราชีวิตเราก็ปลอดภัย การทำงานของสมองจึงเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ความวิตกกังวลเนี่ยโอ้เป็นทุกข์มากสำหรับบางคนนะครับ อาจารย์ฝนลองบอกถึงสาเหตุของแต่ละวัยหน่อยสิครับ
ค่ะวัยรุ่นต่างๆเนี่ยนะคะก็ธรรมชาติเลยก็จะต้องกังวลเกี่ยวกับการเรียนใช่ไหมคะพรุ่งนี้จะสอบแล้วอีก1สัปดาห์จะสอบแล้วเอ๊ะมันจะออกมาเป็นยังไงก็กังวลคิดกังวลเตรียมตัวอ่านหนังสือเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนๆก็ได้เพราะว่าทำไมคะเราก็กังวลว่าเพื่อนคนเนี้ยเขาไม่ชอบเราแน่เลยเอ๊ะหรือจะไม่ชอบเราเขาแสดงท่าทีแบบนี้เพราะอะไรใช่ไหมคะหรือจะเป็นในเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
รูปลักษณ์ของตัวเองก็ได้อาจจะกังวลว่าจะอ้วนไปไหม
ครับ
จะสวยแต่งตัวแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะหรือว่าจะมีอีเวนต์ต่างๆ
อืม
กังวลและโอ๊ยไม่มีชุดเลยไม่รู้จะทำแสดงออกหรือทำตัวยังไงนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ เด็กๆวัยรุ่นมักจะพบเจอกันนะคะถ้าเป็นในวัยทำงานบ้างอาจารย์ปู
อย่างเช่นวัยทำงานเนี่ยกังวลแน่ๆแล้วกังวล อนาคต
ค่ะ
นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะอยู่ดีๆโควิดก็มา
อืม
อยู่ดีๆสงครามภาษีอะไรเนี่ย <laughs> ก็เกิดขึ้นอีกเราก็รับมือไม่ทันนะเราเจอกับเรื่องที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยก็จะมีความเครียดความกังวลเพราะมันต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งต่างๆบางครั้งนะครับก็เป็นเรื่องการ ความกังวลในเรื่องอนาคตของคนในครอบครัวนะแบบคนที่มีครอบครัวแล้วลูกจะเป็นยังไง
อืม สุขภาพ
สุขภาพของคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงนะโอ้โหมีเรื่องให้กังวลได้เยอะมากเพราะว่าอนาคตยังไม่เกิดขึ้นแต่เราเตรียมตัวไว้ก่อนนะบางครั้งมันเป็นภาระทางด้านจิตใจนะครับ
ค่ะ หลักการของดนตรีก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะเหมือนกับเรื่องของความเครียดเลย
ครับ
ก็คือดนตรีมันช่วยทำให้ระบบการทำงานของร่างกายเนี่ยผ่อนคลายลงได้ ระบบอะมิกดาลาที่อาจารย์ปุพูดไปตอนแรกเนาะ
จากการที่มันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับพอมาฟังดนตรีผ่อนคลายสมองส่วนอะมิกดาลาก็ผ่อนคลายนะเราเลือกได้1อย่างใน1เวลานะครับสมองก็สลับสวิตช์ไปนะบางครั้งไปใช้สมองส่วนหน้าด้วยนะเช่นฟังเพลงและคิดถึง element ต่างๆทำให้ สมองส่วนกังวลทำงานน้อยลงสมองส่วนโฟกัสแก้ปัญหาต่างๆทำงานได้ดีขึ้น
ซึ่งในวันนี้เนาะเราก็จะมีกิจกรรมทางดนตรีมาแนะนำท่านผู้ชมด้วยนะคะว่า
ครับ
เราจะใช้อย่างไรได้บ้างที่มากกว่าการฟังเพลงหรือว่าเล่นดนตรีทั่วไป
ครับ
ซึ่งวันนี้เราจะแนะนำเรื่องอะไรดีคะ
ดนตรีเพื่อการผ่อนคลายนะครับ
ค่ะ
ดนตรีเพื่อการผ่อนคลายเนี่ยอาจจะเป็นดนตรีที่ท่านผู้ชมชอบอยู่แล้วก็ได้นะครับองค์ประกอบของดนตรีเนี่ยเราเน้นมากๆคือการทำให้สงบทำให้ผ่อนคลายนะครับนะแล้วก็ระมัดระวังการถูกกระตุ้นนะเพราะเราต้องการที่จะ calm down ระบบต่าง
นอกจากนี้เราใช้ดนตรีร่วมกับเทคนิคการผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ
ๆครับ
เทคนิคการผ่อนคลายนะคะก็เช่นการฝึกการหายใจร่วมกับจังหวะเพลงนะคะ
อืม อืม
ซึ่งการใช้จังหวะเนี่ยมันช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถหายใจเข้าแล้วก็ออกได้อย่างง่ายดายมากกว่าแค่นับ 1 2 3 4
ครับ
เนาะซึ่งมันเป็นจังหวะเป็นคิวให้กับสมองเราโดยที่หายใจเข้าออกสบายๆแล้วดนตรีมันก็ช่วยสร้างความรู้สึกผ่อนคลายได้เพิ่มขึ้นด้วย
ครับ การฟัง element ของดนตรีคือองค์ประกอบของดนตรีต่างๆเช่น จังหวะ ทำนองคอร์ดเสียงประสานต่างๆนะครับที่เป็นรวมกันอยู่ในบทเพลงหนึ่งนะครับถ้าเราตั้งใจฟังเช่นเราตั้งใจฟังทำนองตั้งใจได้ยินทำนองนะทำนองเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆอุ้ยมันเพราะมากเลย ลดการทำงานของอะมิกดาลาเพราะว่าเราไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องที่เรากังวลจะทำให้เกิด สตินะครับซึ่งสติเป็นเรื่องสำคัญมากการอยู่กับปัจจุบันการอยู่กับสภาวะปัจจุบันนะครับแล้วก็ใช้ดนตรีในการช่วยให้ผ่อนคลายด้วยก็จะช่วยเรื่องความกังวลได้ดีมาก
ค่ะหรือว่าเราก็สามารถเอาดนตรีมาใช้กับเทคนิคอื่นๆอีกเช่นการเกร็งแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ
ครับ อืมครับ
โดยที่การเลือกเพลงเนี่ยก็อยากให้เป็นเพลงที่อาจจะมีจังหวะสักนิดนึงเพื่อจะได้ ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการเกร็งร่างกายเนาะแล้วก็
ครับ
ผ่อนคลายซึ่งอาจจะมีจังหวะที่มันตรงกับ movement ของเราได้อาจารย์ปุ๊ลองผ่อนคลายค่ะ <laughs> มันรู้สึกไหม อาจจะรู้สึกได้หรืออาจจะรู้สึกยากในบางคนใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีตัวเปรียบเทียบเนาะเช่นอาจารย์ปุ๊เกร็งมือค่ะกำมือแน่นๆแล้วก็ผ่อนคลายปล่อย
อืม อาจจะรู้สึกได้บ้าง ใช่ๆ อืม อืม ผ่อนคลายอ๋อมันรู้สึกมีสองขั้วเลย
ใช่
ขั้วหนึ่งเกร็งมากๆแล้วก็พอผ่อนคลายรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะท่านผู้ชมอาจจะลองหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้เนาะ
ครับ
ก็อาจจะลองค้นหาว่าเทคนิคการเกร็งแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อร่วมกับเสียงดนตรีนะคะก็จะมีอยู่ก็ลองทำไปด้วยกันอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่พอบอกให้ผ่อนคลายมันยากอะเรามาลองเกร็งดู ก็จะทำให้ง่ายขึ้น เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วก็อีกวิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือการจินตภาพหรือจินตนาการไปพร้อมกับเสียงเพลง อันนี้ก็ใช้ได้ดีนะคะ โดยใช้ในเรื่องของการจินตนาการในสถานที่หรือสีแสงหรือความรู้สึกต่างๆ ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ ซึ่งวันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาชวนท่านผู้ชมทำไปด้วยกันสัก2เทคนิคดีไหมคะเทคนิคแรกก็คือการหายใจร่วมกับเสียงเพลงค่ะ
ครับ
แล้วก็การจินตนาการพร้อมกับเสียงเพลงค่ะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยการฝึกหายใจพร้อมกับดนตรี การหายใจโดยปกติเป็นการเยียวยาโดยตัวของการหายใจเองอยู่แล้วนะครับ เราหายใจลึกๆเรารู้สึกดีใช่ไหมครับ เราบางครั้งเราเครียดเราก็กั้นหายใจบางทีก็ถอนหายใจใช่ไหมครับเพื่อดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองฝึกหายใจแล้วใช้การหายใจแบบนี้นะครับในการใช้ร่วมกับดนตรีนะครับอย่างแรกเลยเราลองมาฝึก มือวางนะครับมีช่วงตรงกระบังลมนะครับกับช่วงตรงท้องนะครับการหายใจที่ดีและหายใจที่มีคุณภาพคือการหายใจโดยไม่ใช้กระบังลมนะครับหายใจกระบังลมจะเป็นอย่างนี้ฮะ
อกยกสูงใช่ไหมคะ
อกยกสูงแล้วก็มันได้ลมไม่เยอะ น่าจะติดเนาะ
อ๋อ เหมือนเวลาเราถอนหายใจไหมคะ
เหมือนถอนหายใจเลยนะครับลมจะติดอยู่ที่ช่วงบนการหายใจแบบที่ช่วย
อา
support นะครับได้ออกซิเจนเยอะด้วยนะคือการหายใจแล้วพุงขยายนะครับบางท่านอาจจะลองขยายพุงก่อนเลยช่วยดันนะแต่หายใจให้ลมเข้าจากข้างบนลงสู่ข้างล่างนะครับลองทำด้วยกันนะครับ หายใจเข้า มือด้านล่างจะขยายนะครับการหายใจนิดนึงเป่าออกเบาๆ ขออีกครั้งนะครับหายใจเข้าพุงขยาย ลูกโป่งจะใหญ่ขึ้นหายใจออก ครั้งสุดท้ายนะครับหายใจเข้าลูกโป่งขยาย กั้นลมหายใจนิดนึงเป่าออกมาเบาๆ เอาละเดี๋ยวมาลองทำดูกับบทเพลงต่อไปนี้นะครับเป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่ เราได้ รับมานะครับนะเป็นเพลงที่เราแปลงเนื้อมานะครับส่วนเนื้อเพลงนะครับก็จะมีความหมายถึงการที่ ปล่อยสิ่งต่างๆที่กังวลปล่อยสิ่งต่างๆที่คิด ล่วงหน้าไปนะครับเดี๋ยวมาลองฟังดูด้วยกันและเดี๋ยวเราจะมีการฝึกหายใจด้วยเดี๋ยวให้อาจารย์ฝนเป็นคนนำนะครับ
ได้ค่ะก็คือช่วงที่ฟังช่วงแรกเนาะก็อยากให้ทุกท่านหายใจสบายๆนะคะลองสัมผัสตามจังหวะการหายใจของตัวเองไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวจะมีช่วงที่นำให้หายใจสั้นๆ
ครับ
นะคะ Let go. We got to keep moving, let go. No matter what you're facing, let go. Oh, let go, 'cause we've got the power to let go and keep moving along. Let go. Let go. Let go, 'cause we've got the power to let go and keep moving along. ปล่อยไป เรายังคงต้องเดินต่อไป ไม่ว่าจะเรื่องร้ายแค่ไหนปล่อยไป ก็ช่างมัน เพราะเรายังมีพลังที่ทำให้ก้าวเดินต่อไป ปล่อยไป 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 เพราะเรายังมีพลังที่ทำให้ก้าวเดินต่อไป หายใจเข้า ออก เข้า ออก หายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ สบายๆ นะคะ ปล่อยไป เรายังคงต้องเดินต่อไป ไม่ว่าจะเรื่องร้ายแค่ไหนปล่อยไป ก็ช่างมัน เพราะเรายังมีพลังที่ทำให้ก้าวเดินต่อไป ปล่อยไป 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 เพราะเรายังมีพลังที่ทำให้ก้าวเดินต่อไป
จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้เพลง Let Go นะครับ
ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านสามารถนำไปใช้ได้นะครับแล้วก็ใช้สำหรับการฝึกหายใจฝึกผ่อนคลายนะจริงๆใช้เพลงอื่นได้ไหมครับน้องฝน
ได้เลยค่ะได้เลยแต่ว่าอาจจะเป็นเพลงที่มีจังหวะที่มีความสัมพันธ์กับ
ลมหายใจ
จังหวะการหายใจของเราสักหน่อยหนึ่งถ้าเร็วไปเราก็อาจจะเครียดกว่าเดิมเพราะเราหายใจ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าช้าเกินไปมันก็อาจจะทำให้เราหายใจ
อา ครับ
ไม่ไหวเนาะเพราะว่ามันกลั้นหายใจนานเกินไปค่ะ
ครับลองทดสอบกับตัวเองนะครับแต่หลักการก็คือฟังแล้วผ่อนคลายไหม
ค่ะ
ใช้แล้วผ่อนคลายไหมนะครับแล้วก็ตามด้วยการกำหนดลมหายใจเนี่ยช่วยให้ผ่อนคลายได้มากขึ้น
บางคนอาจจะต้องเป็นเพลงร้องแบบนี้ก็ได้เนาะบางคนอาจจะเป็นเพลงบรรเลงก็สามารถเลือกตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทำการจินตนาการพร้อมกับเสียงเพลงกันดูนะคะ
อืม
ก็คืออยากให้ทุกท่านนะคะลองตอนนี้เนาะเตรียมตัวไว้ก่อนก็คือลองคิดถึงสถานที่หรือ บรรยากาศที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายสบายใจ เป็นที่ที่เรารู้สึก ใช่เลยสำหรับเรา
อืมที่เช่นไปน้ำตกนะครับเท้าแช่น้ำความรู้สึกดีๆเป็นยังไงไปที่ทะเลหรือแม้กระทั่งแบบไปสวนสัตว์กับครอบครัวนะจะเห็นช้างเห็นม้ารู้สึกสนุกสนานนะครับความรู้สึกในตอนนั้นเป็นยังไงนะครับพยายามเตรียมไว้ก่อน
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกับน้องๆเลยค่ะ
การจินตนาการ เป็นวิธีการผ่อนคลายโดยใช้จินตนาการ หรือการสร้างภาพขึ้นในใจ ซึ่งควรเป็นภาพจากความทรงจำ ที่ผู้รับการฝึกมีประสบการณ์ หรืออยู่ในเหตุการณ์ในภาพนั้น และมีความรู้สึกที่ดี เช่น ประทับใจ ภาคภูมิใจ ชื่นชม หรือเป็นสุข เมื่อนึกถึงภาพดังกล่าวหนึ่งภาพ และเพิ่มการใช้ประสาทสัมผัส หรือการรับรู้การสัมผัสด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ให้เหมาะสม เพื่อให้ผู้รับการฝึกสามารถจินตนาการ รับรู้ และรู้สึกถึงพลังและภาพดังกล่าวได้อย่างผ่อนคลาย และสบายใจ ได้อย่างดื่มด่ำมากยิ่งขึ้น ให้ทุกคน จินตนาการถึงสถานที่ ที่คุณรู้สึกสบาย สงบ และปลอดภัย อาจเป็นที่ที่เคยไปมาก่อน หรือที่ที่อยากไป หรือที่ที่เคยเห็นจากในรูปภาพ ใช้เวลาเดินทางไปยังสถานที่นั้น คุณ ลองมองไปรอบๆ คุณเห็นอะไรบ้าง บรรยากาศรอบข้างนั้นเป็นอย่างไร มีแสงที่จ้า หรือสลัวเหมือนตอนเย็น โทนสี และอารมณ์เป็นอย่างไร คุณ อยู่คนเดียวในที่นี้ หรือมีคนอื่นอยู่ด้วย นึกถึงภาพบรรยากาศที่ผ่อนคลาย มีความสุข และปลอดภัย ซึมซับบรรยากาศ แสง และอารมณ์นี้ไว้ ปล่อยให้ตัวเองผ่อนคลาย สังเกตเสียงรอบกาย อาจเป็นเสียงดนตรี หรือความเงียบ คุณ ลองคิดถึงกลิ่นแถวนั้น ต่อไป ลองคิดถึงสัมผัสต่างๆ ที่คุณรับรู้ได้ อาจเป็นเท้าที่กำลังสัมผัสทราย ลม ที่กำลังพัดเส้นผม หรือเป็นสัมผัสใดก็ได้ที่คุณรู้สึกได้ ระหว่างนี้ ลองจดจำภาพสถานที่นี้ สถานที่ที่ผ่อนคลาย และปลอดภัย และให้นึกถึงภาพนี้ ในช่วงเวลา ที่คุณอยากรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย จะเป็นช่วงเวลาไหนก็ได้ ใช้เวลาสัมผัสความเบาสบายนี้ต่อไปอีกสักหน่อย หายใจเข้า หายใจออก อย่างต่อเนื่อง เราจะกลับมาสู่ปัจจุบัน ลองขยับนิ้วมือ แขน ขาเล็กน้อย คุณรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข กระปรี้กระเปร่า จากนั้น คุณ ค่อยๆลืมตาขึ้นครับ เมื่อสักครู่นะครับที่ได้จบไปนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการสาธิตการใช้ดนตรีเพื่อการจินตนาการนะครับทุกท่านสามารถนำเสียงที่ผมได้ใช้สาธิตเมื่อสักครู่นี้นะครับนำมาปรับใช้เพื่อสร้างจินตนาการในตัวของทุกท่านได้นะครับ search ได้คำว่า Music for Relaxation ครับสามารถที่จะเข้าไปเลือกเสียงหรือว่าบรรยากาศที่ทุกท่านชอบนะครับผมและก็สามารถที่จะฟังและก็จินตนาการไปกับบทเพลงและก็เสียงที่ผม ได้ลองพูดไปได้นะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่เรามาพูดถึงการใช้ดนตรีบำบัดเพื่อช่วยเหลือในเรื่องของความวิตกกังวลนะครับซึ่งความวิตกกังวลคือการคิด ล่วงหน้านะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจริงหรืออาจจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยก็ได้นะแต่เราสูญเสียพลังงานเราสูญเสียเวลาและเรารู้สึกทุกข์ใจเรารู้สึกไม่สบายใจนะครับ การใช้ดนตรีในการช่วยความวิตกกังวลในน้องๆวัยรุ่นหรือแม้กระทั่ง ผู้ใหญ่ที่ทำงานแล้วนะครับหลักการง่ายๆเลยการใช้เพลงที่
ชอบค่ะ แล้วก็เพลงที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายได้ค่ะ
ซึ่งเพลงผ่อนคลายนะครับมีหลายประเภทมากเลยเราสามารถค้นได้ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใน YouTube นะครับแต่วันนี้ที่เราได้นำเสนอด้วยกันนะครับก็เป็นเพลงจังหวะช้าบวกกับการหายใจนะครับซึ่งการหายใจที่ผ่อนคลายการหายใจที่ถูกต้องก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะครับสมองที่เคยกระตุ้นความกังวลความคิดล่วงหน้าเช่นอะมิกดาลาก็จะลดการทำงานลง
แล้วเราก็ฝึกการจินตนาการผ่านเสียงเพลงกันด้วยนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยให้หยุดการคิดวนเวียนหรือว่าคิดถึงปัญหาต่างๆได้ด้วยค่ะสำหรับ EP หน้านะคะ เราก็ยังอยู่กับหัวข้อดนตรีกับวัยรุ่นและวัยทำงานนะคะ โดยที่เราจะเน้นไปที่การนอนหลับกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mahidol Music Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราค่ะ วันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ